อ่าโอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเข้าเซิร์ฟเบดวอลนะครับ ผมต้อง ขอตัวนะครับ ไอ พี ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งผมได้มีเซิร์ฟอยู่แล้ว ก็คือนี่นะครับ ผมมีเซิร์ฟอยู่แล้ว ขอขอขอกราบขอโทษด้วยครับ
อ่ะผัว ไปมา
โอเค หลังจากนั้นเราก็กดนี่ครับ กดเข้ามาอย่างนี้ครับ ช่องแรกให้ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะใส่มั่วๆแล้วนะครับ ช่องที่สองใส่ตามผมนะครับ B W dot เอ้ยผิดผิดผิด อ่ะบักเออ L B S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  แล้วเหรอวะ เดี๋ยวดูก่อน S S G G dot N E E เลขให้พวกให้ท่านผู้ชมกดเพย์นะครับ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ โอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งก่อนนะ โอเค หลังจากที่เครื่องผม เอ้ย หลังจากที่เครื่องผมบั๊กไปนะครับ ก็ให้เรากด นี่ครับไปเลยอ่า เป็นไรเนี่ย อ่า เดี๋ยวครับ อ่า พอเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนสมัครและเล่นให้ดูสักครู่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเข้าเซิร์ฟนะครับ เล่น map ให้ดูนะครับ โอเค อ่ะ lag นิดนึงครับ มันจะเป็นเซิร์ฟนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยว่าผมเข้าได้ยังไงนะครับ นี่ครับ เข้ามาตอนแรกก็จะขยับไม่ได้ครับ ขยับไม่ได้อะ แต่ผมสมัครไว้แล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีสมัครนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีสมัครครับ ให้เรากดทับนะครับ แล้วกด R R R อ้าวบัก ผมต้องขอกราบขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึงไหนว่าเซฟเมื่อกี้ นี่ไง เอย เออขอโทษนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ แต่ อ่ะรอแป๊บนึงครับ สำหรับเครื่องคนอื่นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมเป็นนะครับ แต่ต้องคอรอ แหมรอคอย รอเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้เรากดไปเขียนนะครับ กด ดูสิเว้ย ทับ R E G I S T E R แล้วจากนั้นก็ให้พิมพ์รหัสนะครับ เขาเราอาจจะเป็นเอาเป็นรหัส เอ้ยไม่ใช่ดิ ให้เราพิมพ์อย่างนี้ก็กดถัดไปนะครับ แล้วจากนั้นเราก็พิมพ์รหัสนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดเอ้ย เออหกเจ็ด แปดนะครับ กดถัดไปครับ แล้วก็ขีดทับนะครับ แล้วเขียน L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  O G I N นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง G I N แล้วก็ ก็เขียนรหัสที่คุณตั้งไว้ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ถัดไปครับ แค่นี้ก็ได้ครับ ได้ครับ โอ้ my god ให้เราหาเซิร์ฟที่มันมีสีเขียวๆครับ เดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมานะครับ โอ้ย ส่วนนี้จะเป็นเซิร์ฟเบสวอลครับ รอแป๊บหนึ่ง รออีกแป๊บหนึ่ง พอดีบ้านผมเจอหมามีลูกหมาครับ เออเออเด้ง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  รอแป๊บหนึ่งครับ อ่ะเอาบักเอาบัก ขอโทษด้วยนะครับ พอดีเกมผมมันชอบบั๊กนะครับ สำหรับเครื่องคนอื่นอาจจะไม่บั๊กนะครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว ถ้าไฟสีฟ้านี่มันถือว่า ไหนวะ ถ้าไฟ ถ้าไฟสีฟ้านี่ก็ถือว่ามันกำลังโหลดนะครับ แต่ต้องรอให้เป็นไฟสีเขียวครับ ไอ้อย่าบังดิ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะมานะครับ นี่ครับ ให้เรากดไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะรอไป รอไป นี่ไม่ใช่เซิร์ฟเบดวอลครับ แต่เป็นเซิร์ฟที่รอให้รอก่อน แล้วจากนั้นค่อยมาเล่นเบดวอลครับ โอเค ถ้าคราวหน้าเราอาจจะมีดารารับเชิญมาด้วยครับ เออ สัตว์ เหลืออีกสิบสอง สิบเอ็ดวินะครับ ตอนนี้แปะแปะเจ็ดวินะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง เออ ผมลืมบอกไปครับ แต่ก่อนนั้นผมเคยเจอพี่แชมป์นะครับ เคยเจอครับ แต่ แต่ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนครับ หรือว่าเขาออกไปแล้วมั้ยครับ เออ โอเค เอาบล็อกมาก่อนเลย นี่ครับ เราได้บล็อกละก็ นู่นไง รออะไร อย่ารีรอครับ อืม เราก็ไปกันเลย เหยื่อมาเหยื่อมา จะไปไหนอืมจะไปไหน โอ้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 ไอเวนไอเวนไอเวน ไอสัตว์ ขอบใจมากใส่เยอะ มันมาแล้วมันบุกแล้วมันบุกเตียงนอนเราแล้วจัดการมันยาสเพนยาเอียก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  มันไปแล้ว เราก็กลับดิครับ ถ้ามันกลับเราก็ไปเอาของครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งอันนี้ขออันนี้อ้วขอ เดี๋ยวอ้วขอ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 งดีๆหน่อย สิบหกเหรอยังไม่ได้เลย เออได้แล้วอันหนึ่ง เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เราต้องไปเอานี่มาเราต้องไปเอานี่มา นี่ครับ stick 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 เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าเป็นหนังกระติกนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงระวังนะจ๊ะตัวจ๋าระวังนะระวังนะอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุดเอ้ยอยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์ <laughs> แล้วไงอ่ะคุณแล้วไงอ่ะ แล้วไงต่อ เราก็ต่อบล็อกใหม่ครับ อ่ะ ชักจะบักแล้ว เออมาละ <laughs> เรียบร้อย เราได้บล็อกมาแล้ว ก็ไปเลยเลย สายย่อสายย่อคอหักครับ ไม่เชื่อนั่นก็ล่วงอีกฟึบฟึบฟึบ เราต้องโจมตีทางอากาศอากาศอากาศ มันจะยืดเหรอมันจะยืดเหรอ อืมอืมจะยืดเหรอจะยืดเหรอ มีใครอยู่โน้นไหมกุ๊กกูกุ๊กกู งั้นก็ปิดเตียงเลยฝั่งนี้ก็ปิดเอ้ย จ้าเอ๋จ้าอยู่ข้างบนนี้จ้าตัวจ๋า ใครเอ่ยอยู่ตรงนี้ว่าไงเบสไง สัตว์ สีม่วงเราจะมาปราบมาทำกัน มันไปแล้วเราไปสีส้มปั๊บเฟี้ยวฟ้าสุดตะลิงดิงโก้ครับ แวว ไม่มีใครรู้ว่าเรามา เจ้าเอ๋หวัดดีจ้าเพื่อนมาหาจ้า อย่าตีนะอย่าตีอย่าตี เออ เสร็จกูอ่ะ มาเป็นอะไรตอนนี้เฮ้ยอย่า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  นี่ไม่ใช่ ผิดที่ หายไหนวะเนี่ย เตียงมันหาย นี่ไงจะเอจะเอจะเอตัวเองอาเยเดอหนีก่อนละไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้าตุ๊กแกกันนะ สวัสดีจ้าเอื้อดวง เอาละครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอเคเราก็จบภายในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาดูครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบายจุบุจุบุ